ทุกคนเคยแบบ feel แบบตื่นมาแล้วรู้สึกมันเซ็งๆไหม คือแบบตื่นมาแล้วมันมีความรู้สึกแบบไม่ joy ไม่สนุก ไม่ happy อ่ะตื่นมาแล้วมันแบบแล้วก็ตอบตัวเองไม่ได้นะว่าแบบเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็เคยเป็นแบบเคยเป็นแบบบ่อยด้วยในตอนนั้นที่แบบยังไม่ค่อยรู้อะไรแบบไม่รู้จะจัดการยังไง คือแบบก็แบบก็คือแบบเล่าให้แม่ฟังอะไรเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยตื่นมาแล้วต้องจริง ๆ อีกอันนึงคือเทคนิคนึงคือตื่นมาแล้วต้องรู้สึกขอบคุณ ต้องแบบขอบคุณก่อนอันดับแรกที่แบบตื่นมาที่เรายังแบบมีชีวิตอีกหนึ่งวัน ตื่นมาที่ขอบคุณที่เรามีแบบเตียงแบบ คือขอบคุณทุกๆเรื่องที่มันเป็นเรื่องง่ายๆ แบบขอบคุณที่มีเตียงที่นุ่มๆนอน ตื่นมาได้กินข้าว ขอบคุณที่ยังมีพ่อแม่ยังมีแบบน้องสาวยังมีที่บ้านกล้องผมมันจะไหล ก็แบบเออขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ย ผมอะกอฟก็เลยรู้สึกว่า เออแบบก็เลยลองเอาเทคนิคนี้ที่แบบที่คุณแม่บอกนะครับไปทำดูก็เลยรู้สึกว่าเออมันได้ผลจริง ๆ กับเทคนิคนี้ทุกคนทุกคนลองไปใช้ดูนะครับว่าแบบการที่เราตื่นมาแล้วด้วยความรู้สึกขอบคุณอะ energy ขอบคุณอะเวลาเรารู้สึกเซ็งๆอะแล้วเปลี่ยนให้มันแบบเราขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนอันดับแรกเลย ขอบคุณทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราวันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันได้ผลจริง ๆ มันดูแบบเหมือนมันเกี่ยวเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันได้ผลนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่แบบที่อยากตื่นมาแล้วรู้สึกมันแบบรู้สึกไม่อยากเซ็งอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูนะครับ